อันนี้ก็จะเข้าสู่การเริ่มพิธีไหว้ คุณตาคุณยายเจ้าที่นะครับ คุณตาคุณยายเจ้าที่โดยคุณพ่อของคุณพอลลี่นะครับ คุณพ่อของคุณพอลลี่คุณตั้มแล้วก็มี คุณแม่ที่ ที่ท่านมา นำพาไหว้คุณตาคุณยายทุกปีนะตรงนี้นะครับ พร้อมบริษัทบริวารนะครับ
เรานั่งเนาะเดี๋ยวบัง
โอ๊ยร้อน
ได้ จะดีจะขาดจะมีจะดีจะขาดขอ เพื่อรักษารักษาให้เบิ่งให้เงินติดเนยได้ทางเงิน เพื่อมันเป็นความสุขความเจริญ เพื่อมันสุขมันหมันให้เราไม่รวยจะไปเอ้ยตั้งชีวิตไม่น่าแบบ ยังเลยได้พบปัญหามาจะผ่านมันหายจะได้มีแต่ต้องอันตรายมาบังเด็ก มีแต่ความสุขความเจริญได้ต่อไปขอสมบัติสมมา รอบปีละกันห้ากระตกกันหกกระแตงขอสมบัติสมมาจะผู้ค้าแล้ว ก็อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนคนจะเดินในปีที่มาไม่จะตามไม่ปีที่หลังได้ ก็ปกปักรักษาเพื่อที่มาอยู่นี่แหละเพื่อเป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเป็นหลาน ทุกคนนี่แหละก็รักสมรักษาเพื่อเบิ่งให้แรง เจ็บมือทองบางรองมีที่มีแต่ความสุขความเจริญ ง่ายให้ได้เกาะมือเย็นง่ายให้ได้ถึงมือคำเกาะหลงมือมาหอยเกาะน้อยมือมาเติมได้ ก็ปองแรกแรกนี้เอาเฮมันเบิดถึงปองมันมีจบไม่ดีเนาะเฮ้ปองแรกแรกนี้เอาเฮเบิดเขามีแต่ความสุขความเจริญได้ คิดเงินหอยก็ได้เติมกำคิดเงินพันก็ได้เติมกอกหัวหัวคัน ก็ถูกประมาณให้รับมือรวยต่อไปเอาน้อย
เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็มีหัวหมูนะคะขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มารับพรนะคะเนาะ มารับพรกันนะคะ สาธุสาธุไปด้วยกันนะคะ เนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
วันแรกสิบห้าสิงหาเดือนหน้า
เดือนหน้า หนูมาที่หลังสองเดือน
เมื่อกี้เราก็ไปจุดธูปไหว้แล้วนะครับพี่น้องนะครับ
คิดดีทำดีนะคะเนาะเพราะว่าปีที่แล้วพี่นัทก็พูดอย่างนี้นะคะนะคะ พูดอย่างนี้ทุกปีนะคะ ปีที่แล้วเราก็ไหว้นะคะพี่นัทก็บอกเจ้าที่เจ้าทางนะคะเนาะนะคะไม่ได้แช่งนะคะ ไม่ได้แช่งใครนะคะ เราไหว้นะคะ เราไหว้นะคะ วันดีๆนะคะ
ไหว้นะไหว้นะแล้วก็ไปบ้านแล้วก็ไปบ้านป้าซอนะ
อย่าคิดลึกนะ ใช่นะคะ ขอสุขภาพนะคะขอโชคลาภนะคะ
พระมาสวดกี่มนต์มาสอ
ให้แข็งแรงเนาะนะคะ
ไม่ได้ยิน
ขอให้สุขภาพนะคะ
เพนเพน
โชคลาภนะคะ
เพลล่ะ
ครับ
แข็งแรงนะ
เพลก็ห้าโมงเอ๊ะแล้วเราจะเอาข้าวเช้าที่ไหนกิน
นี่ไงบ้านหนูมีก๋วยจั๊บ
อ๋อเออ
มีก๋วยจั๊บจาก เอฟ ซี เลี้ยง
อืม
กินกินได้เลยไหม
ถามเพชรคนทำอยู่นู่น คน
โอ้ยถามพิษคน
ถามพี่เพชรนะคะ
พี่เพชรอยู่ไหนไปละ
ไปแล้วเสร็จแล้วมั้งตอนนี้นะนี่ไงเขาเอามาไหว้นี่แล้วเสร็จแล้วแหละ
เราจะซื้ออะไรเห็นมีเครื่อง ถ้าเราไม่มีข้าวเช้ากินบ้านปะซอก็ไม่ขาย
เสร็จแล้วนะ เพียงเพียงนะขอ เอฟ ซี ที่เข้ามาในช่องพี่นัท Channel นะคะ
อ๋อบ้านปะซอ
ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ
เลี้ยงเพลพระ ทำบุญแล้ว
ที่สิ่งใดสมความปรารถนานะคะ
ทำบุญบ้านแล้วก็เลี้ยง วันเกิดเอฟ ซี
ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ
โอ้ยลูกกองร่วง
โอ้กล้องใครกล้องใครนะคะ
กองใคร
กล้องใคร
กองใคร กองใครกองนายโพธิ
กล้องโพธิเหรอ กล้องนายโพธินะคะ
กองใครของ
ขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาอยู่ในช่องนะคะของพี่นัทนะคะจงมีความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ
อืม อืม
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ
เอ๊ะ ถูก ถูกมีไหมเนาะเนี่ย เดี๋ยวอนาคตเราก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละถูกหมด
สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกท่านนะคะ
ทุบ
ถูกหมด
ที่อยู่ในช่องนะคะ
อ๋ออยู่ข้างบน
เมื่อกี้ทุบอยู่ข้างบน
นะคะขอให้
เอ้า แต่ละเกี่ยวกับต่างที่ของตั้งห้าสิบบาท
เอดมินเพจนะคะทุกท่านนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะจงมีความสุขนะคะที่ฟ้าใสเนาะนะคะจงมีความสุขเนาะทุกผู้ทุกพิทักษ์นะคะทุกผู้ทุกคนนะคะที่พี่นัทไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะ ขอให้พรครั้งนี้นะคะนะ
อ่าพี่น้องนะครับเมื่อกี้ผมไปข้างล่างเลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ อ่า การทำพิธีไหว้ก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างรอให้ท่านมารับเครื่อง บูชาสักการะนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลค์แล้วก็ กดทักทายให้กำลังใจนะครับ เต่าทอง ชาแนล นะครับ
ใส่มา
สวัสดีครับคุณพิญญาดาแสงบางเงินอาจารย์เห็นอะไรบ้างคะ
พอลี่ ลืมไข่
<laughs> ลองกำหนดดูนะครับก็มี
อ๋อมีใช่ไหมตกใจนึกว่าลืมไข่ทีนี้
เดี๋ยวสักครู่นะก็มีคุณตาเจ้าของที่นั่นแหละครับ
อ่ะแล้วหนูไม่แกะแกะไข่หน่อย
คุณตาสมชายคุณตาสมชายคุณยายสมหมายเจ้าของที่
ไปแช็คเหรอ ไปแช็ค
แล้วก็แม่ตานีแม่ตานีใครมองเห็นไหมครับแม่ตานีที่อยู่ที่สวนยางแห่งนี้นะครับแล้วก็แม่สรพีแม่สรดาแม่สมันตราท่านก็มานะครับ
ไปแช็คเหรอ
แล้วก็พ่อปู่ปริจิตร
ไฟไฟแช็กอยู่ไหนพอลี่ไฟแช็ค
พ่อปู่ยศสุวรรณนะครับ
ไฟแช็ค
อ่า
เอออยู่กับพี่
อ่าตรงนี้นะครับนะก็พิธีไหว้ก็
พี่แต่ทองโทรศัพท์หนู
ทำทีลา
<coughs>
มาไหว้
สวัสดีค่ะพี่ปุ้ยนะคะสวัสดีค่ะ
คุณอิทพีสาธุอนุโมทนาบุญนะครับพุทธังนันตังพุทธังนันตังสาธุอ่าสวัสดีครับคุณรัชมักเล็บฟอร์ดพี่ตู่นะครับอ่า พี่ตู่เห็นอะไรบ้างเอ่ยพี่ตู่ครับโพสต์มาหน่อยครับอมรรัตน์เทียนประดิษฐ์สวัสดีครับผม คุณโสพลลิ้มโจหวดฮะกดได้แล้วครับขอบคุณนะครับคุณระเบียบสุทธิวิรัตสาธุสาธุนะครับ ระเบียบบอกว่าเต่าทองฝากฝาก <laughs> ขอบคุณนะครับเมื่อกี้ พี่ตู่มองเห็นอะไรโพสต์มาให้พี่น้องได้ดูได้ชมหน่อยครับผมเป็นคนกลาง ไม่อยากพูดนะฮะต้องให้พี่น้อง เป็นผู้เขาเรียกว่าร่วมพิสูจน์นะฮะ ร่วมพิสูจน์ดูว่าคุณตาคุณยายท่านดีใจไหม คุณตาคุณยายท่านดีใจไหมนะครับเพราะว่าก็เป็น ประเพณีที่เขาไหว้ทุกปีนะครับแถบอีสาน ที่บ้านนะฮะใครมีที่บ้านก็จะมี มีศาลมีเจ้าที่เจ้าทางท่านเป็นผู้คอย มาดูแลคอยคุ้มครองรักษาลูกหลานในสถานที่ทุกๆที่นะครับ แต่ว่าทางธรรมเนียมประเพณีแถวกกอกกกตูมเนี่ยเขาไม่ค่อยมีศาลเจ้าที่นะครับเขาเขาจะนับถือแบบศาลปู่ตา เขาเรียกว่าผีปู่ตาซึ่งเป็น ศาลศาลกลางแต่ตรงนี้มีศาลเจ้าที่เฉพาะนะก็คือ ก็เป็นการบูชาเฉพาะส่วนส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ใช่
คนเดียวหลายคนคงไม่ได้
บริ
ค่ะอีกสักครู่จะให้คุณยายลงไปลา ลูกหลาน
เจสัน
ยังยืนอยู่ใส่ชุดขาวตรงไหนคะคุณเกสร
ยังอยู่
ตรงกอไผ่
ตอบตอบหมุนเนี่ยนะ
เหรอ
ข้างหลังศาล
ต่อ
ปึ๊บเนี่ยมีใครเห็นอะไรไหมฮะตอนนี้เราก็ต่อ
ข้างหลังศาล
ไม่ต้องลง
พอลี่ตรงเนี้ยตรงต้นไม้
คุณนัดเลยค่ะ
ใช่
อะไรนะครับ
เอฟซีบอกเห็นอะไรนะ
เห็นอะไรครับ
เอฟซีบอกเห็นอะไร
เหรอ
เอฟซีบอกเห็นชุดขาว
เห็นจริงเหรอ
เห็นผู้หญิงชุดขาวอยู่ข้าง
พอลี่มาดูขนพี่นัทดิ
เดี๋ยว
<laughs>
พี่นัท พี่นัทพี่นัทเปลี่ยนสีชุดหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนสีได้
ไม่เปลี่ยนไม่ใช่กิ้งก่า ว้าย
เห็นค่ะพี่โก้
ยืนยืนอยู่ข้างๆ กลางศาล
อ๋อมันมีแสงผ่านต้นนี้ไงเนี่ยนี่ก็เห็น
มันเป็นควันทูบ
ใช่เป็นควันทูบแล้วมีมีมีแสงมีแสงส่องมาด้วย
เป็นสีขาว
แสงส่องมาโอ้ใช่เลย นี่ไงพอมองผ่านที่จะเห็นเป็น
ขาวนะคะ ท่านมาให้พรนะคะท่านมาให้พรนะคะ หนูนา
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
คนที่เราฝันเมื่อปีที่แล้วไง คนนั้นแหละ คนที่เราฝันเมื่อปีที่แล้วไง
มีอะไรกินบ้าง ก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บนะครับกินได้เลยนะ โอเคเลย
สวัสดีค่ะ
นะคะ ปีที่แล้วหนูก็ไหว้ก็มานะคะเนาะแต่หนูไม่อยากจะพูดเรื่องนี้นะคะมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นการสื่อถึงเอ่อปีไหนนะคะ แต่หนูมีเซนส์เรื่องพวกนี้เนาะนะคะที่นัดมีเซนส์ ทุกปีนะคะ ปีที่แล้วนะคะพี่นัทก็ไหว้ท่านก็มานะคะ คือ เป็นคนที่
ใช่
นะถ้าไปดูช่องลุงจิมมี่ ถ้าใครไม่ดูจะเสียใจนะคะ ช่องลุงจิมมี่นะคะ เดี๋ยวขอไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ช่องลุงจิมมี่นะคะ
<coughs>
เนาะ
เอาเลยครับ
รางวัลที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยดูนะคะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะเนาะ
ใช่ในกอบ
อ่าตอนนี
นี่มาดูแกะไข่เร็วเผื่อเห็นเลขเร็วเร็ว
้อ่า อ่า อ่าคุณแม่แก่ที่แกมาทำพิธีก็ทำพิธีลาแล้วครับ
เห็นจริง แคปหน้าจอส่งมาให้ผมดูหน่อย
ลาเสสังมังคลายาจามิก็คือลาของไหว้นะครับว่าจุดธูป
ตรงนี้ไม่มีแม่โสระพีนะคะถ้าจะมีวิญญาณก็
อ่าถึงวาระตามสมควรแล้วก็ เสสัง
มีวิญญาณทิพย์นะคะ
ลา
ที่เป็นแม่คุณพอลลี่เนาะนะคะ ท่านถือศีลนะคะใช่ไหมพอลลี่
อ่าสวัสดีครับคุณ
ถ้าจะมีก็คือมีคุณแม่พี่พอลลี่นะคะ
อ่าป๊อปป๊อปโป้นะครับ อ่าคุณสายลับมห้านะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
ที่น่าจะเจอท่านประจำนะคะ
เห็นผู้ชายใส่ชุดขาว
จะเจอประจำนะคะ
มายืน ข้างศาล ถ้าถูกหวยขอให้ ดีลำ
วันนี้โชคดีที่ตาทอง ชาแนล
เห็นทาง
<laughs> ได้นำไข่
ส่วนช่องลุงจิมมี่เดี๋ยว
ครับสาธุสาธุไปด้วย
<laughs>
ก่อนนะคะ
กันนะ
พอดี
เดี๋ยวก่อนนะคะโทรศัพท์
ยังไงไม่รู้
สาธุครับ
ไลฟ์สดอยู่นะ
ต้มไข่พอดีนะครับเลยนำไข่มาไหว้
คะ เนาะ
คุณตาคุณยายนะครับตาคุณยาย
เป็นเออเขาเรียกว่า
เห็นเมื่อ
แม่เขาเรียก
ให้ท่านได้
กี้แต่ตอนนี้หายแล้ว
อะไรกายทิพย์เนาะ
กินนะครับ
นะคะร่างทิพย์นะคะของแม่พี่พอลลี่นะคะเนาะนะคะเขาท่านมาทุกปีเมื่อปีที่แล้วเราไหว้เราก็เห็น เพราะว่าพี่นัทเป็นคนที่จะสื่อกับเรื่องพวกนี้ได้เนาะแต่เราไม่อยากพูดนะคะเดี๋ยวมันเป็นการอวดอ้างมากเกินไป นะคะใช้วิธีนิ่งนะคะเนาะ อ่ะยายเห็นอะไรไหมคะนี่ยายเห็นเลข มานี่
แกะไข่เสียงดังแม่แกะไข่เสียงดัง
นี่นี่นี่
เห็นช่องในชัดดีนะตอนนี้ไม่แล้วบอกนี้
นี่
ผมว่าเครื่องผมมันจะชัดอยู่นะ
เอาล่ะนี่เห็นไหม เห็นไหมยังไง ฮะ ตรงตรง ไข่ ให้ยายเขาบอกเหมือนปอบไข่ให้ลุงอ่ะ ยายบอกหน่อย
เปิดดูช่องตัวเองก่อนนะ
ลำลาพาจากได้แล้วล่ะค่ะ
สำหรับคลิปที่ผม
กองห้องดังที่ถล่มทลาย
ถ่ายไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ตาทองชาแนลขอจบคลิป
โพธิรับพรโพธิรับพร
ผู้ผู้คนได้
อ่า
โพธิ
พอดีคุณคุณยายนะครับ
รับพร
รับพรรับ
พอดี
ที่เกิดเขาได้เออดีดีนี่แห้ง
พรครับ
ท่านให้พรแล้วนะครับ
เขาได้ไปไหนก็ถึง ก็มีแต่ความสุขความเจริญเออ
ขอพร คุณตาคุณยาย
รับพรกันนะคะ
มีสุขมีลาภต่อไปเด้อ มีดีมีแห้งได้มีหายก็พูดเกิดเขาหลายไปงาเอ้ย สูงไปคือกองห้องเสียงดังได้ ลูกหลานทั้งหมด สลาลูกของจ้างหลานของจูมมาทั้งเบิดได้ ประกบปักรักษาให้บึงให้แย่งทุกผู้ทุกคนได้อ้าวแล้วเราก็ขอลำลาพาจากมือเด้อวันนี้นะคือจะดีมีแห้งได้ต่อไป
ใช่ค่ะ
ก็พิธีลาก็เสร็จแล้วนะครับ
มา